สวัสดีค่ะ นี่แป้งเองนะคะ วันนี้ Easy Car เรามีส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่สุขุมวิท สิบแปด และรถที่เราเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านั่นก็คือ Honda CR-V นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า อี แอล โฟร์ Wheel รถ เจ็ด ที่นั่ง สีดำคือสวยดุดันมากๆ และเจ้าของรถของเราในวันนี้ก็คือคุณเจเรมี่นั่นเองค่ะ เป็นผู้จัดการใหญ่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ คุณเจเรมี่และครอบครัวเดินทางมารับรถด้วยตัวเองเลยค่ะ แป้งขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เห็นคลิปรับรถของคุณเจเรมี่แล้วอยากได้รถป้ายแดงเหมือนกัน ก็ทักมาสอบถามได้เลยที่เพจของเรานะคะ ออกรถป้ายแดงกับ Easy Car ง่ายมากๆค่ะ ขั้นตอนนะคะ จองเพียง หนึ่งพัน บาท หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องเอกสารค่ะ ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ครบ รอผลประมาณ สามถึงห้า วันทำการ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะได้รถป้ายแดงสวยๆไปใช้เหมือนอย่างคุณเจเรมี่นั่นเองค่ะ Easy Car All New Car Leasing เราคือ Leasing รูปแบบใหม่ที่ให้ลูกค้าออกรถป้ายแดงกับเราได้ทุกรุ่น วันนี้แป้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปของแป้งจนจบนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจบริการ โทรได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด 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 สี่ แป้งค่ะ